มันจะเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติของเรา
เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด จากตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ตชด ยี่สิบสอง และชุดปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ เข้าทำลายจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาที่ตกค้างในเขตอำเภอกันทรลักษ์ โดยพบที่ป่าชุมชนบ้านประทาย ใกล้น้ำมันปตท.บ้านผือ และทำลายชิ้นส่วนได้เรียบร้อย นอกจากนี้ยังตรวจพบลูกปืนขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบ มม.อยู่ในสวนยางตำบลภูผาหมอก ห่างจากชายแดนเพียง สองร้อย เมตร เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำลายได้ในทันที เพราะเกรงว่าฝ่ายกัมพูชาจะเข้าใจผิดจากเสียงระเบิด จึงทำสัญลักษณ์เขตอันตราย และรออนุมัติจากฝ่ายความมั่นคง ในขณะเดียวกันยังพบอีกลูกขนาด หนึ่งร้อย มม.ฝังอยู่ในดิน ยี่สิบ เซนติเมตร ในพื้นที่บ้านโศกขามป้อม สามารถทำลายได้สำเร็จ เจ้าหน้าที่ระบุจะเก็บกู้วัตถุระเบิดที่เหลือตามขั้นตอนเพื่อความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า